Civic FD ลืมกุญแจในรถอีกแล้ว บีบขวดน้ำให้แบมบี้ เจาะรูที่ฝา ใช้อุปกรณ์งัดแงะแยงเข้าไปที่ร่องประตูตรงนี้ หลังจากนั้นงัดประตูให้มีช่องว่างตรงนี้ มีช่องว่างเอาขวดน้ำที่แบมบี้ยัดเข้าไป โอเค เตรียมขวดน้ำอีกขวด ยิงลมเข้าไปในรู ประตูอ้าแล้ว เอายัดเข้าไป ไปถอดฝาค้ำกระโปรงออกมา ค่อยๆยัดไปที่ด้านบน เดี๋ยวเราจะแยงไม้ค้ำฝากระโปรงให้โดนปุ่มปลดล็อกประตู ค่อยๆเล็งและค่อยๆแยง ให้เพื่อนช่วยเล็งจากอีกฝั่งก็ได้ นี่ปุ่มปลดล็อกที่เราต้องแยงให้ได้ ข้อเสียวิธีนี้ประตูมันจะโก่ง ต้องดัดกลับเข้าไป เอากระจกลงก่อนดัดด้วย ค่อยดัดไป ไม่โก่งแล้ว โอเค ใครไม่สะดวกวิธีนี้ก็เรียกช่างกุญแจ หรือไม่ก็ทุบกระจก ใครที่คิดว่าชี้ช่องทางโจร บอกได้เลยโจรมีวิธีง่ายกว่านี้เยอะ ไม่ถึงนาทีก็ปลดได้แล้ว ดังนั้นอย่าเก็บของมีค่าไว้ในรถแล้วกัน